สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมทหารอะไรนี่แหละ มันเคยอยู่ในโฆษณาอยู่นะครับ แต่ผมลืมชื่อแล้ว งั้นเราไปเล่นกันเลย ผมนะครับชอบเล่นเป็นปืน sniper นะครับ ผมชอบเล่นปืน sniper ก็จะเป็นปืนที่ไอเยอรมันถืออยู่นะครับ แล้วก็ รอมันเข้าเกมให้เรานะครับ ตอนเช้าไม่มีใครเล่นเลยไงวะเนี่ย ตอนเช้าไม่มีคนเล่นเหรอ โอ้ดันปืนใหญ่โอ้ปืนใหญ่ก็มี เวอร์นะ แต่ก็เท่ดีอยู่ด่านนี้ ปืนของเยอรมนีกระสุนรถถังรางหรือเปล่า ฤดูหนาวโชคเลือด ไปกันเลยคุณผู้ชม ผมนะครับชอบใช้ปืนนี้เลย ไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นปืน อะไรนี่มันเพื่อนเหรอ ไม่ใช่เพื่อนนี่ว่า เมื่อกี้เรายิงไปแล้วนี่ทำไมมันไม่ตาย เมื่อกี้เล็งกระบาลเลยนะ ยิงกูทำไมเพื่อนยิงกูทำ มันจะเกินไปแล้ว ได้ มันเอาเราอย่างนั้นเราก็จะเอามันอย่างนั้นเหมือนกันนะ เราก็ฆ่ามันได้อย่างน้อยอะ มันบุกเราขนาดนี้เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลย มันบุกมาขนาดนี้มึงไม่ไหวเหรองั้นเราต้องใช้ปืนอันนี้เว้ย ในฐานะที่เราไม่ไหว หน้ามันแล้ว อย่างแพ้มันใช้ sniper ระยะใกล้โอ้ ไม่ธรรมดา แล้วเราก็ต้อง snipe กับมัน มันโผล่มาไหม ไม่เล็งหัวมันไหมเพื่อนมันโผล่ไม่เล็งหัวไหม โผล่มาไหม ใครวะน่ะ เดี๋ยว เขาบุกทางนี้เราไปทางนี้ดีกว่า เราดูเหมือนว่าเราเป็นฝ่ายอักษะนะ ใครเล่นเชี่ยอะไร ผมอะ มา มันพยายามที่จะวิ่งมาแบบว่าถือปืนลูกซองควงมาด้วย ปาระเบิดใส่ผมนะครับ คนด้านหลังผมรู้แล้วว่าเขากำลัง ล็อกเป้าผมอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะทำให้เขางงนะครับ มีคนหลอย ขุนปราบ คุณผู้ชมขุนปราบไม่ธรรมดาคนไทยด้วย ทำไมทีมเรามันโง่อย่างนี้เราก็โง่ด้วย ตายแล้วเข้าไปเลยเพื่อน ตายหมดยังวะ ผมจะวาง ไปเพื่อนวางระเบิดไว้ตรงนี้ มันเข้ามายิงเลยเนี่ยผมจะวางระเบิดไว้ตรงนี้นะคุณผู้ชม ที่กดเราศูนย์ เราไม่มีที่กด เรารออยู่ตรงนั้นพอมาเรากดเลย โผล่มาเรากดเลย ด่านนี้มันไม่ใช่แบบว่าต้องใช้ sniper นะ ด่านนี้มันต้องใช้ปืนอะไรไม่รู้แต่ผมโง่เล่น sniper ติด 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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตายหมดเมืองอย่างนี้ กับระเบิดด้วยกัน ทำไมมันเล็งหัวอ่ะ อย่างนี้ไม่ต้องใช้ sniper แล้วอย่างนี้ ด่านนี้ผมไม่ถนัดเล่นนะ ฆ่าใครไม่ได้มีแต่เขาฆ่า หัว แหละ ขุนปราบอ่ะคนไทย ไม่ตายให้สักที MP40 มีลายด้วยตะกี้ เราไปด้านนี้ดีกว่า ค่อยไม่เสี่ยงหน่อย
ฟิล์มอยู่ไหนกัปตัน ตันเห็นฟิล์มไหม
ไม่เห็น
ยิงมาเลยยิง
เบะ ตายคู่ เฮีย